โอเคฮะสวัสดีฮะ สวัสดีคนดูที่เคารพรักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีปีใหม่นะฮะ คนดูทุกคนด้วยนะที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะฮะ ก็ขอให้ทุกคนนะอย่าเจ็บอย่าจนนะฮะ ถ้าใครกดติดตามช่องก็ขอให้รวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะฮะ
Okay.
เออ ส่วนตัวผมเองก็ซื้อแต่ไม่ถูกสักที <laughs> งงเหมือนกัน อวยพรในคนอื่นตัวเองไม่เคยถูก เดี๋ยววันนี้นะคลิปนี้เรามาอยู่ที่สาทรนี่วันนี้เข้าเมืองเลยนะใจกลางกรุงเทพบอกเลยวันนี้ คือวันนี้เนี่ยจะพาทุกคนนะมากินข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูกรอบ ของโปรดบอกเลย คือร้านเนี่ยเป็นร้านประจำนะตั้งแต่สมัยเรียนน่ะชื่อร้านว่าจงเลิศเป็ดย่างนะก็กินประจำสมัยเรียนคือตอนเลิกเรียนมาก็คือถ้ามีโอกาสก็จะแวะร้านนี้น่ะคือร้านเขาอยู่ตรงตลาดสวนพลูเออก็เดี๋ยวเราไปลองกินดูอีกสักครั้งหนึ่งนะก็ผ่านมากี่ปีละสิบ น่าจะสิบห้าปีอ่ะประมาณสิบกว่าปีอ่ะไม่เกินสิบห้าปีอ่ะที่ไม่ได้มากินนะนะเดี๋ยวเราจะลองไปกินดูว่าความอร่อยจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะแล้วก็โควิดที่ผ่านมานะร้านเขายังอยู่หรือเปล่าเราไม่รู้นะนี่คือเรามาแบบสดๆเลยเรายังไม่รู้เลยนะว่า ร้านเขาเปิดหรือเปล่านะวันนี้วันมาวันอาทิตย์ด้วย นะก่อนที่จะไปกินข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูกรอบนะก็ฝากทุกคนนะกดติดตามนะกดถูกใจหรือว่าคอมเมนต์อะไรก็ได้นะคอมเมนต์ติชมอะไรก็ได้นะสำหรับช่อง เอ็ม KORO-KOSO ของเรานะให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปนะต่อไปด้วยนะผมโอเคไปเจอที่ร้านเลยไปไป let's go ที่นี่คือตลาดสวนพลูนะฮะ ถิ่นเก่าเองถิ่นเก่า เป็นตลาดที่ไม่ได้ใหญ่แต่ของกินเยอะ หลากหลาย นี่มีต่อเข้าไปอีก นี่ ที่เราจะมากิน คือไปข้างหน้า ร้านเขาจะมีสองฝั่งนะมีข้างข้างไม่รู้อันไหนข้างหน้าข้างหลังอะ <laughs> แต่โต๊ะอยู่ฝั่งนี้ นี่ ถึงแล้วร้าน โอเค นี่ก็ร้าน ไม่ได้มากินสิบกว่าปีแล้วตั้งแต่สมัยเรียนนะก็เดี๋ยววันนี้กินข้าว หน้าเป็ดข้าวหมูกรอบนะรวมกัน ก็ของหวานกินเลย
ข้าวหมูแดงกับข้าวหน้าเป็ด
ข้าวหมู หมูแดงข้าวหน้าเป็ดรวมกันนะโอเคเดี๋ยวไปสั่งกัน สั่งข้าวหน่อยครับ <coughs> นะ เขียนกันไปเขียนกัน เอา อะไรอะไรนะข้าวหน้าเป็ด
ข้าวหน้าเป็ด ข้าวหมูแดง
พิเศษนะ
ใช่แล้ว เขาจะอ่านออกใช่ไหม
โต๊ะ เออออกเลยว่ะ เออ ลายมือสุดยอดบอกเลย ไปส่งสวยกันนะ
Okay.
โอเคเดี๋ยวเมื่อกี้เข้าไปสั่งแล้วจดเข้าไปสั่งแล้วก็มีข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูกรอบนะรวมกันพิเศษแล้วก็ข้าวหมูแดง อันนะข้าวหน้าเป็ดรวมกันของหวานนะเดี๋ยวมาชิมกันนะว่ามันจะอร่อยเหมือนเมื่อที่มากินมาสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะ <laughs> ไม่ได้มากินนานนะร้านจงเลิศเป็ดย่างเนี่ยสมัยเรียนมาประจำบอกเลยตอนเรียนอยู่เนี่ยสมัยเรียนนี่ยังหล่อบอกเลยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับข้าวหน้าเป็ด
เกี่ยวอะไรกับข้าวหน้าเป็ด
แต่โคตรหล่อ
พ่อค้า
นะ แต่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอร่อยชอบใส่ เนี่ยเวลากินข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูกรอบเนี่ยใส่เนี้ย ใส่เยอะ พริกพริกดองซีอิ๊วอ่ะ อร่อย บอกเลยนะจ๊ะ นะเดี๋ยวมากินกันนะจ๊ะ รู้ไหมกำลังทำอยู่รอแป๊บนึงนะจ๊ะ นะจ๊ะ ก็ นะจ๊ะ นะจ๊ะมาแปดปีแล้วเอ้ยไม่ใช่ โอเคโอเค รอแป๊บรอแป๊บ เอ้า ยังไม่หยุดไทยกัน พอแล้ว รอแป๊บนึงพอแล้ว อันนี้เด็กร้านนะ บอกเลยนะนี่เด็กร้านเด็กร้าน เด็กร้านเก่าบอกเลย ไปบริการตัวเองนี่กินกินน้ำแดงนี่ยังก็เป็นกุมารไหมเนี่ยต้องไหว้กันนะต้องไหว้ปะ โอ้ มาครับทุกคนนี่ได้แล้ว ของผมก็เป็นนี่ข้าวหมูกรอบข้าวหน้าเป็ดนะรวมกัน ไงราดน้ำมา น้ำเขาแบบ เป็นอย่างนี้เลยนะ ไม่ใช่น้ำแดงแบบทั่วไปนะ เนื้อจะเป็นพวกเครื่องที่เขาใช้ทำ สมุนไพรอ่ะนี่อันนี้เป็นข้าวหมูแดงกับข้าวหน้าเป็ด เออ นี่เดี๋ยวเรามากินแล้วลองลองมาชิมดูว่าจะ รสชาติจะเหมือนเดิมเปล่านี่ ผมนี่ชอบใส่นี้นะ พริก พริกดองซีอิ๊วใส่เยอะเลยโคตรอร่อยบอกเลยเนี่ย ก่อนที่จะชิมนะกินซุปก่อนเลย ร้อน โอเค เดี๋ยวมาชิมดู ชิมเป็ดก่อน เออกินเป็ดก่อนนะ นี่ พริกพริกก่อน โอ้ สามสองหนึ่งไป อือหือ เป็ดหอมอ่ะ เป็ดหอม น้ำราดเข้มข้นเหมือนเดิม เดี๋ยวขอหมูกรอบนะ <coughs> ดู อืม หมูกรอบก็หอม อร่อยเหมือนเดิม อันนี้สิบห้าปีแห่งความหลัง <laughs> หนังเป็ดโคตรอร่อย หนังเป็ดเขาจะมีความแบบกรอบๆนะออกแบบกรอบๆหน่อย อืม ใช้ได้ <coughs> คำหนึ่ง อื้อหือ อื้อหือ เป็ดอร่อยจริง เป็ดอร่อยจริง
พริกอร่อย
อืมฮะ
พริกอร่อยเหรอ
อืม มันหอมมันหอม หนังมันจะแบบกรอบๆอ่ะ
ใส่เยอะไปหรือเปล่า
อืม
ใส่เยอะไปหรือเปล่า
ใส่เยอะอร่อย อืม โอเคนะครับทุกคนเมื่อกี้ก็ไปกินข้าวหมูกรอบข้าวหน้าเป็ดร้านจงเลิศเป็ดย่างมาแล้วนะฮะก็สำหรับรสชาติความอร่อยนะฮะก็ยังเหมือนเดิมนะต้องบอกว่ายังเหมือนเดิมแล้วก็ราคา ห้าสิบหกสิบ บาทก็ไม่ได้แพงไปสำหรับยุคสมัยนี้นะตอนที่ผมกินตอนเมื่อสิบ สิบกว่าปีที่แล้วอะไม่ <laughs> ไม่ยังกับแก่เลยก็จานละประมาณ สี่สิบห้าสิบ นี่แหละอืมมันขึ้นมาแค่เท่าไหร่สิบบาทนะสิบบาทยี่สิบบาทเมื่อก่อนธรรมดาสี่สิบบาทพิเศษห้าสิบแต่เดี๋ยวนี้ธรรมดาห้าสิบพิเศษหกสิบคือรวมได้อะหน้าเป็ดรวมกับหมูกรอบหรือว่าหมูแดงรวมกับหน้าเป็ดหรือว่ารวมกับหมูกรอบก็คือรวมได้นะแล้วก็ส่วนใครนะอยากจะมาลองชิมดูนะผมแนะนำให้มาจอดรถในซอยสวนพลูซอยแปดนะมันจะมีที่จอดรถอยู่ภายในซอยอ่ะขับเข้ามามันจะเจอเซเว่นอยู่ขวามือแล้วก็หาที่จอดเอาเลยถ้ามันว่างก็จอดแต่ถ้ามันไม่ว่างก็ไปจอดที่อื่นนะ ผมก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงเหมือนกัน เพราะว่าที่จอดแถวนี้หาค่อนข้างยากนะ แต่ถ้าถ้าเกิดว่ามาวันวันธรรมดา แนะนำให้ไปจอดในมหาลัยก็ได้ หรือว่าซอยข้างมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะ ก็มีที่จอดอยู่นะโอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กับร้านจงเลิศเป็ดย่างเจ้าเก่าของผมในสมัยเรียนฮะ ก็ค่อนข้างที่จะโปรดปรานเลยทีเดียว เต็มสิบนี่ให้เลย แปดจุดห้า นะสำหรับ พวกข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงอะไรพวกเนี้ยอยู่ในประเภทหมวดพวกเนี้ยผมให้ แปดจุดห้า ก็ถ้ามีร้านเด็ดร้านไหนอีกเดี๋ยวผมจะพาไปกินอีกนะฮะ โอเค วันนี้ก็ลากันไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะฮะสำหรับช่อง เอ็ม KORO-KOSO นะครับผม โอเค วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ